ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสที่ 13 มีนาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่กู่แก้วต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 12 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาออก 329 842ครับเลขล่างก็ออก 98เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับปู่กู่แก้วนะครับ ครับของปู่กู่แก้วงวดที่ผ่านมากับเขาเต็มๆนะพี่น้องเด้อ42แต่ว่าปูนี่นะครับ วันพุธที่ 12 มีนาคม 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่กู่แก้ว บนล่างวิ่งรูด 4 ตัวเดียวพี่น้อง ครับมี 40 41 42 43 พี่น้อง ครับแต่ว่าปูนไปเน้น 40 กับ 41 นะพี่น้องเนาะออก 42 เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ นะครับเอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มาน มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะปูส่งมาให้แล้วพี่น้อง นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆอย่างน้อยพี่น้อง วันศุกร์ที่ 14ครับ ครับลาวพัฒนาปู่กู่แก้วนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เตรียมในโทรศัพท์ก่อน วันศุกร์ที่14ลาวพัฒนาปู่กู่แก้วบนล่างวิ่งลูด2ตัวเดียวนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนปูจับคูมาให้พี่น้อง2 2 3 2 4 2 5 2 6นะครับ ครับอันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเน้นให้2 3 2 5นะครับ ครับเหลือ26นะพี่น้องเนาะ2442ออกแล้ว นะครับเหลือ23 25 26นะครับ วันนี้เลข3ตัว7 2 723นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับ วันศุกร์ที่14มีนาคม68ลาวพัฒนา วิ่ง2ตัวเดียวพี่น้องปู่กูแก้ว พอเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ ครับจับคู่ให้มี23 24 25 26เน้น23 25พี่น้อง ครับเลข3ตัวก็723เนาะครับเนาะ ครับอ้าวชัดเจนพี่น้องขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่กูแก้วเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม